สวัสดีครับ ผมครูหนึ่งนะครับ คลิปนี้คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ ยี่สิบ อย่าลืมสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ตั้งแต่ข้อนี้จะเพิ่ม Pattern หนึ่ง จังหวะ ซึ่งก็คือกลุ่มโน้ตที่รวมกันแล้วเท่ากับ Quarter Note หนึ่ง ตัว ถ้าเปรียบเทียบกับโน้ตที่ฝึกผ่านมา กลุ่มโน้ตที่เข้าข่าย Pattern หนึ่ง จังหวะก็จะมีกลุ่มของ Eighth Note สอง ตัว และในข้อนี้ก็จะเพิ่มโน้ตใหม่ Pattern ใหม่ที่ใช้ sixteen Note เขบ็ตสองชั้นครับ sixteen Note หนึ่ง ตัวมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่จังหวะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง จังหวะก็จะประกอบไปด้วย sixteen Note สี่ ตัว และโดยปกติจะรวมกลุ่มกันแบบนี้ครับ จากภาพโน้ตในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงแต่ละกรอบจะมีค่าหรือรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จังหวะ การนับจังหวะกลุ่ม sixteen Note ให้นับตามสัดส่วนโน้ตเลยครับ ก็คือทั้งกลุ่มใน หนึ่ง จังหวะมี สี่ ตัว ก็จะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลยครับ แต่มีส่วนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงให้ต่างจากการนับในข้อที่ผ่านๆมาเล็กน้อย ดูที่ตัวอย่างครับ ปกติโน้ตที่ตรง downbeat ของจังหวะในแต่ละห้อง เราจะนับตัวเลขของจังหวะนั้น เช่น ถ้าตรงจังหวะสี่ เราก็นับเป็น สี่ ถ้าตรงจังหวะหนึ่ง เราก็นับ หนึ่ง แต่ต่อไปนี้ downbeat ที่ต่อจากจังหวะกลุ่มของ sixteen Note ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เท่าไหร่ของห้อง จะนับด้วยเลขหนึ่งตลอดนะครับ ยกตัวอย่าง ดูที่จังหวะที่สี่ครับ ปกติที่ผ่านมาตรงนี้เราต้องนับ สี่ ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเป็นจังหวะที่ตามหลังกลุ่ม sixteen Note เพื่อให้สะดวกปากจะเปลี่ยนเป็นนับ หนึ่ง แทนนะครับ ดูอีกตัวอย่างนะครับ คราวนี้กลุ่ม sixteen Note อยู่จังหวะที่สอง เพราะฉะนั้นจังหวะที่สามก็จะนับด้วย หนึ่ง อีกตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างกลุ่ม sixteen Note อยู่จังหวะที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นจังหวะที่สองก็จะนับเป็น หนึ่ง สรุปคือ จังหวะที่ตามหลังจังหวะของกลุ่ม sixteen Note ให้นับด้วย หนึ่ง นะครับ ส่วนวิธีการเล่นหรือปรบ pattern นี้ ก็คือเริ่มปรบ sixteen Note ตัวแรกของ pattern ที่ downbeat จังหวะนั้น โดยปรบแบ่งจังหวะออกเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกัน ลองฟังและดูผมปรบ pattern นี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มฝึกก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นครับ ต่อไปนี้ในหนึ่งจังหวะ เสียงเมโทรนอมจะแบ่งย่อยเป็นสี่ส่วนนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สองและหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่งและ และ และหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง และสามและ และ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและสี่ และสองและสามและ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและ และสี่ รอบที่สอง หนึ่ง สองและหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่งและ และ และหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง และสามและ และ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและสี่ และสองและสามและ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและ และสี่ รอบที่สาม หนึ่ง สองและหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่งและ และ และหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง และสามและ และ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและสี่ และสองและสามและ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและ และสี่ รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมขอการสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ